ทุกคนช่วงนี้ผมแพ้พี่มารู้บ่อยมากๆจาก2คลิปนี้ผมก็เพิ่งแพ้ไปโคตรเจ็บใจวันนี้ผมจะมาล้างแค้นด้วย map Rivals เป็นแบบที่ผมมั่นใจที่สุดเลยนะเพราะเลเวล30กว่าเลยใครฆ่าได้10ตัวก่อนเป็นฝ่ายชนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมไปนะเฮ้ยมึงเวล35ได้ไงเนี่ย
นั่นดิ เล่นนิดเดียวเอง
มึงไหวกับกูหรือเปล่าเกมเนี้ยเจมส์
แน่นอน
ก็แพ้ไปหลายคลิปแล้วนะช่วงเนี้ยผมจะมาทวงบัลลังก์คืนมาไม่พูดเยอะแล้วกันแค่ได้10ตัวก็ชนะนะเพื่อน
ได้เลย
แต่อาจจะเป็น 10-0 ก็ได้ด่านไหนให้เลือกสุ่มก็ได้สุ่มก็ได้โอ้โหด่านแรกอ่ะมันสูงปืนเราปืนสีแดงนะครับแต่เราไม่ได้เติมนะคลิปนี้ไม่มีแกล้งแน่นอน
โอ้ย มี RPG เหรอ
แน่นอน
เอ้ย
ว้าวเมื่อกี้ผมแบบ ผมลืมกดชักแม็กนะครับ โดนไปดิ โอ้ย ได้นะมึง
ไปกิน โอ้ย แม่งแรงอ่ะ
ว้าว
ยังไม่ ยิงไม่โดนเลย
มึงเก่งแค่ในบล็อกฟุตเท่านั้นแหละ
นี่ไง
เฮ้ยเกือบตาย
อีกแค่นี้เดียว
เราห้ามแพ้นะครับสักตาหนึ่ง เอ้ยโอ้ยตายเลย
เอ้า เอ้า โดนหัว
โอ้ย เฮ้ย
นี่ไงเอาไปกินนัดเดียว
เอ้ยเลือดมาเหลือสี่เลือดมาเหลือสี่
นัดเดียว
โอ้ยไอ้นัดเดียวพ่อมึงตาย
1-0
ด้านไหนด้านไหน
นี่แล้วกัน
มาอยู่ไหนวะ
อุ้ยมันเล็กมันเล็ก เอ้ย
เอ้ย
นิดเดียว ก่อนเอาไปก่อน
เฮ้ย เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะเฮ้ยเจกูมองไม่เห็นกระสุนจริงๆอ้าวมันไม่ใช่พีจี
หนู
ธนูโคตรแรง เฮ้ยโคตรแรงเฮ้ย
แรงที่ผอย
เฮ้ยธนูมึงโกงจังวะกูขอเอาบ้างดิ
เฮ้ยติด
โอ้ แพ้มันอีกแล้ว
ขอนับไปก่อนนะจ๊ะ 2-0
อุ้ยด่านอะไรวะไม่เคยเล่นอุ้ยอุ้ยด้านใหม่
เฮ้ยไม่เคยเล่น
เฮ้ยอุ้ยมันเกิดตรงไหนอ๋อมันเกิดข้างล่างข้างบนนี่หว่า เอ้ยได้สักทีอยู่ไหนวะเพื่อนแบบนี้มันใหญ่ยังวะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหเข้าหัว
เอ้าโดน
โอ้ โกงไว้เนี่ยเจมไปฝึกเล่นมาจากไหนหรือเปล่าเนี่ย
เล่นบล็อกฟุตมา
มาฟุตมาลากหัวได้ด้วยโอ้ยกูแพ้มึงอีกแล้ว
ไอ
โอ้ ย ยอมแพ้เลยได้ไหมเนี่ย 3-0 แล้วเนี่ย
เฮ้ยสถานี
เฮ้ยมันกระดึงด้วยว่ะทุกคนยังเป็นฮาโลวีนอยู่เลยนะครับ
อุ้ยจะตาย
เอ้ยเกือบตาย
Hello.
โอ้โดนระเบิดทุกครั้งเลย เอ้ยเกือบตาย เรียบร้อยต้องปาระเบิดให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าระเบิดมัน cooldown นานนะ นี
โดนอีกแล้ว
่
แม็ก
เรียบร้อย เฮ้ย
เอ้า
เกือบตาย 1-3ด่านไหนเพื่อนด่านนี้ไปด่านลาวานะครับถ้าตกลาวานี่คือตายเลยนะทุกคน
อุ้ย
ตาย โอ
นี้
ย่ อยู่ที่ต่ำกว่าโดนกดหัวนะครับ โอ้โหหัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ดอย่าเม้มมึงอย่าเม้มเจมมึงอย่าเม้มมึงคุยกับคนดูหน่อยดิเพื่อน เอ้ยโว้ยดูเกือบตาย ไม่ตกแล้ววะ โอ้โห วัดไม่ได้ว่ะปืนที่มารู้เขารัวกว่านะครับ
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยสี่ลงสี่
โอเค
นี่ย้อนกูเหลี่ยมนี้เหรอ2-3นี่สีลงสองซีนะเจมมึงโดนหลงซีนะ
โอซีคืออะไรวะ
เอาก็สูตรผลไงสีวันหลงซีไงสูตรจีนอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยเกือบตายเฮ้ยสีวันหลงซี
อีกนัดเดียว
โอ้โห
นี่
ลูกดอกอาบยาพิษปะเนี่ย
ง้างเต็มข้อ
รอเต็มแข้งสีว่าหลงซีมันอยู่ไหนวะหลงซีอยู่บนหลังคาเจมนี่หลงซีต้นหัวโอ้
โอ้ย นี่
โอ้ยกูแพ้ธนูกูแพ้ทางจัด โอ้โหมันจะชักปืนพกยิงผม โอ้โหธนูอีกแล้วกูชนะธนูมันกูเล่นแต่ธนูดีกว่า
แน่นอน
โอ้โห อุ้ยกูหันหลังมาทันนึงจะจับแกกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Baba Booey.
โอ้โห มึงเล่นแต่ธนูนะ
4-2
โอ้โหด่านแคบๆแบบนี้เจมแคบมากแล้วเป็น backroom นะครับด่านนี้สีหลงซีมากเจมด่านเนี้ยกูบอกเลย นี่สีหลงซี ตาย โอ้โหยิงไม่โดน โอ้ยจนหัวตายเลย โอ้โห โอ้ยไม่ตายด่านนี้ก็ลุ้นระทึกอ่ะบรรยากาศวันเรา
อุ้ยโดนหัวว่ะ
นี่สีลงหลงซี นี่สีลีหลงซีกูเป็นนี่อะไรกับคำนี้กูไม่พูดผมไม่พูดนะทุกคน นี่3-4 โอ้โห โอ้โห นี่
ตุนหมด
นี่ ต้องรอมาตาย
ตกมาว่า
4-4เราจะให้เกมมันสุ่มนะครับว่าจะเลือกด่านไหนให้เราการเครนนะครับเกมมึงเห็นป้ายโฆษณาปะเดี๋ยวเราจะเอาร้านแม็กไปติดตรงมึงรู้ปะนี่เป็นไงอย่าลืมไปซื้อกันด้วยใช่ไหมเจมร้านจำหน่ายไอดีที่ดีที่สุด
โอ้มา
ตรงมึงมันมีถังไฟนะเจม นี่มึงโดนระเบิดกูระเบิดสูตรเจมระเบิดสูตร
A few moments later.
นี่5-4
เฮ้ยจะตาย
นี่เรียบร้อย RPG หรอ โอ้โหมันเห็นกูด้วยกูคิดกูจะแอบหลักหน่อยเจม
โอ้โหยจะวิ่งมาชัด
เรียบร้อยหัวทุกเม็ด
I'm fast as fuck, boy.
อุ้ยโอ้โหนึกว่าจะมาทางนี้
อะไรกูตามหลังมา 6-4
โชคชะตาจงนำพา
โอ้โหนำพาไปด่านเลโก้อีกแล้วเจม โอ้โห นี่มึงตายยากตายเย็นจังวะเจม นี
อุ้ย่
นี่นี่ thank you thank you 7-4 yes อีก3เกมทุกคน
อุ้ย
โอ้โหตก นี่
โอ้ยโอ้โหโดนละวะขึ้นมาเฉย
ขึ้นได้ไงฮู้ฮู้
Yeah, boy.
เขาอยู่ไหนวะ โอ้โห
จ่อหัวจ่อหัว
โอ้โหโดนระเบิดมันตายก่อนนะครับ นี่นี่นี่
Try me, bitch.
ง่ายทีอย่างเงี้ยเจม
Hey, yo, what's up, bro?
โอ้โห เรียบร้อย
I'm fast as fuck, boy.
นี่เฮ้ย yes yes 8-4เป็นต้อมด่านเหมือนเดิมโอ้ยด่านนี้ไม่ต้องถามเลยว่าจะเล่นปืนอะไรกันด่านนี้ต้องให้ PG อย่างเดียวนะครับ
I'm dying.
โอ้ย
Gotcha, bitch.
โอ้โหโดนอัดตัวทุกคน โอ้โหเวอร์เกิน นี่โอเค
อุ้ยไม่โดนเลย
I'm fast as fuck, boy.
นี่
Are you sure about that?
โอ้โหโดน RPG
Yeah, boy.
โอ้โห
นี
เหี้ยมันแอบมันลอยหลังอ่ะ
่
Huh?
โอ้โห
เออ5-8
ทะลุอีกไหมเนี่ยมึงอ่ะ โอ้โห
What the dog doing?
โอ้ยต่อเลือดต่อเลือดต่อเลือด โอ้ยโอเค
ไม่
เฮ้ยอย่าตึงแต่กูดิวะเจม นี่
Gotcha, bitch.
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยโดนได้ไงอ่ะ
นี่โดนเอาคืนนะครับ โอ้โห ปาระเบิดสูตรไอ้เหี้ย
นี่ให้ตายใจตายใจ
โอ้โห โอ้ยโอ้โหโดนของได้ไงวะ
I got you, homie. Nope.
โอ้โห
เอา โดน6-8
Nope.
โอ้โห
เอ้ย
นี่นี่นี่
What's up?
โอ้โห
โหแลกกัน
โอ้โห
แต่ขอก่อนขออยู่ข้างบน
มันอยู่ข้างบน
I'm fast as fuck, boy.
นี่ วัดไอพีจีแล้ววะช่วงเนี้ยเจม
ใช่ใช่
นี่ นี่ yes
เฮ้ยแลกกัน
I'm fast as fuck, boy.
โอ้โหโดนตัวชิบหายแล้วไงโดนมารู้ตีตื้นนะครับมันเริ่มเอาจริง
ตีตื้นตีตื้น
โอ้โห
เออ7-8
โหทุกคนตอนนี้โคตรใหญ่นะครับ
อุ้ย
นี่
โอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้โหขึ้นมาโดนยิงหัว
โอ้โหตายกลางอากาศเลย เรียบร้อยวัดระยะไกล
Nope.
โอ้โห
เอ้ยกูพิทักษ์กว่าเพื่อน
นัดเดียวนัดเดียว โอ้โห
เอ้ย โอ้ย
นี่กลางอากาศ
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ย เฮ้ยเฮียมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ นี่
อีกแค่นิดเดียวโอ้โห ถ้าโดนอีกนัดนะ
9-7เกมนี้ผมห้ามแพ้ ทำไมเลิกกูลดหนึ่งวะมึงปาระเบิดใส่หัวกูเหรอเจมเมื่อกี้
โอ้ เออ
โอ้โห
เอ้ย
นี่โอ้โหแล้วหัวมากกว่า
โอ้ยโดนเยอะกว่า
โอ้โห
เออ
Hello. What's up, fuckers?
โอ้โหยิงก่อนมันยิงก่อนไอ้เหี้ยมันยิงก่อน เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
สองโอ้ยเหลือสอง นี่เฮ้ย
I'm fast as fuck, boy.
อุ้ยเปลี่ยนปืนเหรอ
กูเปลี่ยนปืนตรงไหนกูไม่ได้เปลี่ยน บัลลังก์นี้มันของกูไรเวิร์นแต่แม่งโคตรตึงเลยนะทุกคน10-7แล้วเราก็จะไม่ท้ามาเล่น Blox Fruits หรือว่าสตองเก็ตอีกแล้วนะครับเพราะเราชนะมาแล้ว
เอ้ยยังไม่ครบเลยนะ
คือยังไงต้องทบบอร์ด
ต้องทบต้องทบ
เดี๋ยวผมไปฝึกมาเล่นนะเอ้ยเดี๋ยวผมไปเล่นมาฝึกเอ้ยอันนี้พูดว่าอะไรวะเจมส์เดี๋ยวผมไปฝึกเล่นเออ
เดี๋ยวผมไปฝึกเล่นมา
เฮ้ยแม่งเมมจัดอะสุดท้ายอะอย่าลืมไปติดตามช่องพี่มารุนะครับแล้วก็ซื้อเสื้อผมด้วยนะเสื้อมารุขายเยอะแล้วนะครับไม่ต้องไม่ซื้อ
ขอซื้อ
<laughs> ไปเจมส์บ๊ายบายคนดูดิ
บายบาย